โอ้สวัสดีค่ะ
วันนี้มาอยู่ที่ไหนคะน้องเอิญ
วันนี้เราอยู่ที่ที่แดจอน ที่ เหมือนเดิม
แดจอนที่เดิมไม่เรามาที่ไหน
เหมือนเดิม อ่า วันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารไทยนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราได้มาอ่าร้านกินร้านอาหารไทยด้วยกันนะคะ ชื่อว่า The
Bangkok
The Bangkok นั่นเองเดี๋ยวเราอ่าให้ดูหน้าร้านนิดนึงนะคะ นี่เลย
ถ้าเป็นภาษาเกาหลีเขาอ่านว่า ทอบังคก
เป็น คือเมนูใหม่ แต่ว่ามันจะมีแต่ตัวเกาหลีเราจะมาอ่านคืออะไร อันแรกนี่ ต้มต้มยำ noodle noodle ผัดกะเพรา
ทะเล
ทะเล ลักข้าว ลักข้าว ราดข้าวนั่นเอง กุ้ม ทำไมเป็นกุ้มอ่ะ มันต้องเป็นกุ้ง กุ้มทอด คือ ราเทียมอ๋อ กุ้งทอดกระเทียม นี่ไม่ได้แกล้งนี่คืออ่านตามเขาเลย อ่านตามตัวเกาหลีเป็น นี่นะคะจานแรกก็
ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านอย่างที่พี่แก้วบอก แต่มันต้องเข้มกว่านี้นิดนึงสำหรับคนไทย แต่ก็อร่อยแล้วอะเผ็ดเผ็ดดีด้วยถึงใจ รู้สึกตื่นเต้น
ส้มตำมาก แต่เป็นส้มตำมากจริง
ฝรั่งก็ชอบไปจานที่สองนะคะ
บับ
ต้มยำกุ้ง เราสั่งไว้ว่า เอาเป็นรสชาติไทยอ่ะทุกคนถ่ายรูป ที่เขาบอกว่าอะไรนะ ถ้าจะสั่งต้องต้องบอกเขาว่าเป็นรสชาติไทย ถ้าไม่งั้นถ้าไม่สั่งมันเขาจะทำเป็นรสชาติฟิวชั่นก็จะไม่ค่อยถูกปากคนไทยเท่าไหร่ มันทริปในการสั่งที่นี่นะคะ
ทะเลพริกเผาให้เยอะกว่าที่คิดมาก
ผัดทะเล ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น อ่าปลาปลาทับทิมทอดน้ำปลา
ทอดน้ำปลา
สุดในวันนี้
ที่ชอบสุดเหรอชอบต้มยำว่ะ
ต้มยำ
รู้สึกแบบกินแล้วน้ำตาจะไหล
เหมือนไทย
รู้สึกเหมือนอยู่ที่ไทย
อ่า
คือเดี๋ยวนี้แบบตามร้านอาหารใหญ่ๆแบบรสชาติกลายเป็นแบบนี้หมดแล้วไง
ชอบส้มตำเลย คิดถึงมาก
ส้มตำ
เผ็ดพริกไทยที่ไม่ใช่พริกเกาหลี มันฟินมากจริงๆ
Which one do you like the most today?
What does it called?
What is it called?
ต้มยำกุ้ง
Tom yum. Which one do you like the most?
อะไรเอ่ยอ่าทะเลผัดพริกเผานั่นเอง
ทะเลผัดพริกเผานะคะโอปป้า
โอ้ fish
อืม
ปลาทับทิมนะคะ ทอด
ส้มต
ส้มตำเหมือนกัน นี่คือเศษซาก
แสดงว่าวันนี้ส้มตำก็วินไปด้วยสามโหวตละสิ
อร่อยมากกูรักมึง